สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเชฟแดงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำยำมะม่วงปลากรอบทานกันนะครับ ทำง่ายๆเปรี้ยวจี๊ดรสแซ่บๆเลยเพื่อนๆตามกันมาเลยนะครับ เราก็จะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันนะครับ เราก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวนะครับหนึ่งลูกนะครับ ซอยเป็นชิ้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับ ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็หอมแดงซอยนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปด หัวนะครับ แล้วก็ปลากรอบนะครับ วันนี้เชฟแดงไม่ได้เป็นปลากรอบมานะครับ ได้เป็นปลาสดแบบนี้มาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดเองนะครับ แล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวครับ น้ำปลา น้ำปลาร้านะครับ พริกป่น น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับ ที่เราจะเอาไปคลุกตัวปลาสดของเราแล้วทอดนะครับ เราก็มาลงมือที่จะทอดปลากันนะครับ เราก็จะเอาแป้งทอดกรอบเนี่ย มาผสมกับปลา ปลาเนี่ยเราเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ซับให้เขาหมาดๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะมาคลุกกับแป้งบางๆนะครับ แป้งทอดกรอบนี้นะครับ คลุกบางๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ปลากรอบสำเร็จรูปนะครับ ที่เขาวางขายตามท้องตลาดนี่มาก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ซื้อมาใช้ได้เลยเนาะ พอดีของเชฟแดงเนี่ยมันหาไม่ได้นะครับ โอเคครับ เราก็พร้อมที่จะเอาไปทอดแล้วนะครับ เราก็ตั้ง น้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วเราก็เอาปลากรอบที่เราคลุกแป้งลงไปทอดนะครับ โดยทอดที่ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะไหม้นะครับ แล้วก็ ไม่ไม่สุกนะครับ แต่มันจะไหม้ก่อนนะครับ เมื่อปลาเราสุกและเหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตักเขาขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำน้ำยำกันนะครับ เราก็จะใช้น้ำมะนาวนะครับ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้านะครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมกันนะครับ ให้เข้ากันดีนะครับ ตีน้ำตาลให้ละลายนะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ให้เข้ากัน นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆกำหนดเองตามใจชอบเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็จะใส่หอมแดงซอยนะครับ ลงไปคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงเปรี้ยวของเราที่เราหั่นซอยตามชอบเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยลงไปคน ผสมกับน้ำยำของเราเลยนะครับ ความเปรี้ยวเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามะม่วงเราเปรี้ยวขนาดไหนนะครับ แล้วเราก็ไปเพิ่มรสน้ำมะนาวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลากรอบนะครับ ที่เราทอดเรียบร้อยเนี่ยลงไป นะครับ นี่ครับ เราก็ใส่ปลากรอบแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่คลุกนานนะครับ เคล้ากันให้เข้านิดหน่อย ให้เครื่องมันเข้ากันเนี่ยพอแล้วนะครับ แล้วเราก็ชิมรสชาตินะครับ ปรับรสชาติได้ตามใจชอบนะครับเพื่อนๆ เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว เราก็จะไปจัดลงจานกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยำมะม่วงปลากรอบของเรานะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เปรี้ยวจี๊ดนะครับ ทำง่ายๆครับ รสแซ่บๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ เพื่อนๆก็จะนำไปทานเล่นๆนะครับ หรือนำไปทานกับข้าวเหนียว นะครับ หรือว่าข้าวเจ้านะครับ ก็เข้ากันได้ดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บๆนะครับ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับเพื่อนๆ มีผลดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ สาวๆ น่าจะชอบนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆแซ่บๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ